น้องเธอครับ
พี่ทิวพี่ทิวครับ ก็ถ้าเที่ยวหน้ามันจะถามไหมของเรา
เนี่ยตังเอเนี่ยขนาดเธอ
ให้เดี๋ยวดินดีๆนะ
ดินข้างใน
ดินหลังวัดนี่อ่ะ เออดินหลังวัดอะดีอะนาใครไม่รู้ จะได้แจ้งจับเอาดิ
เอ้ยย้อนลงมาล่ะ
ครับผม
แรกละวสอง
ประกาศข้าวครับ
ลายทางออก
ไม่ดีอ่ะ
ทยอยเหมานี่นะ
เสื้องามเนี่ยดู
ครับเนี่ย
ประกาศประกาศขณะนี้เวลา 12 นาฬิกา อาตมาภาพในนามตัวแทนของวัดนายโยมเนอร์เรียนเชิญโยมไปกินข้าว
ล้างมือไป
ไปล้างมือเลยจริงนะ
ครับผมเรียนเชิญมา สมาชิกเสื้องามนี่เสื้องามนะครับแล้วก็น้องทุกคน ล้างมือร่วมรับประทานอาหาร ครับ
ปูน